เอานี่ครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้เนาะ รถขนส่งนะครับผมจากอำเภอสรรคบุรีนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับตอนนี้ เดินทางมาถึง แฮปปี้การเกษตรแล้วนะครับผมนี่เนาะ เวลาก็ประมาณสองทุ่มครับผม สำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับเป็นการขนข้าวนะครับ AGT สามศูนย์สาม นะครับแล้วก็ซิซาเนียครับ จากอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เข้ามาเบิ่งกันนะครับ สำหรับเข่ามือนี้ครับประมาณหนึ่งร้อยกระสอบครับพี่น้องครับนี่เนาะ AGT สามศูนย์สาม แล้วก็ซิซาเนียนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับจังมาเบิ่งกันครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่สำหรับปฏิบัติการในการขนข้าวครับผมนี่เนาะ สายพันธุ์แรก AGT สามศูนย์สาม ครับพี่น้องครับเนาะ แล้วก็สายพันธุ์ที่สองครับผมซิซาเนียครับผม นะครับแต่ว่าที่แน่วันนี้ หนึ่งร้อยกระสอบนะครับผม AGT สามศูนย์สาม และก็ซิซาเนีย Made in Thailand นะครับผมนี่เนาะอยู่แปลงของแฮปปี้การเกษตรจังหวัดชัยนาทเนาะเอารายละเอียดต่างๆเขาจะเบิ่งกัน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยให้ลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานได้ขนลงก่อนนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอาลุยกันครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่เนาะ สำหรับการขนข้าวลงจากรถนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับพี่น้อง รถขนส่งเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันเรากันนะครับผมอยู่ทั้งหมดนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ จำนวนอย่างที่เห็นนะครับบ่ท่านไหนเบิ่งนะครับแต่ว่าที่แน่นี่มีข้าวสองสายพันธุ์ครับผม สายพันธุ์ที่หนึ่ง AGT สามศูนย์สาม นะครับสายพันธุ์ที่สองซิซาเนียหรือว่าซินซาเนียนะครับผมนี่เนาะเอาจังไดกะหูแจ้งตาสว่างนะครับเฮาจังสีได้เปิดให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันเนาะเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่นะครับผมทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องปอไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผม